สวัสดีค่ะ วันนี้วันเสาร์วันหยุดของใครหลายคนนะคะ เมื่อวานวันพ่อ อามีใครพาคุณพ่อไปเที่ยวไหนไหมเอ่ย ส่วน yueiiz คือพ่อไปไต้หวันค่ะ เราเพิ่งกลับมาวันนี้ ก็เดี๋ยววันนี้อาจจะไปหาอะไรกินกัน วันนี้อยากโชว์สีลิปค่ะ สวยไหมเอ่ย เป็นสีชมพูอ่อนๆค่ะ เป็นของ mac ตัวนี้ไม่บอกสีนะ จะเก็บเอาไว้บอกตอนที่วันแกะกล่อง สิ่งที่ช็อปมาจากอังกฤษอะค่ะ ตัวนี้เป็นของ mac สีประมาณนี้เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะ สีสวยมากอะเป็นสีประมาณนี้ค่ะ คือเป็นสีแบบชมพูที่ทาได้ทุกวัน แล้วก็yueiizทับด้วยลิปกลอสของ วาย เอส แอล ค่ะ ตัวนี้ สีสวยมากๆเหมือนกัน คือyueiizชอบลิปกลอสของ วาย เอส แอล เพราะว่ามันไม่ค่อยเหนียวอะค่ะ แล้วก็ไปซื้อที่อังกฤษเนี่ยเขา yueiizซื้อแท่งเนี้ยในราคาที่ไม่ถึงพัน เพราะว่าตอนyueiizไปซื้อ yueiizไปซื้อตอนที่แบบ คือประเทศอังกฤษเขาจะมี Black Friday อะค่ะ ก็คือเป็นวันศุกร์ สุดท้ายของเดือนเขาก็จะลดราคาเหมือน สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งห้างหรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งห้างอะไรอย่างเงี้ย วันนั้นyueiizไปก็คือแบบดีใจมากได้ลิปกลอส วาย เอส แอล ราคาไม่ถึงพันประมาณ แปดร้อย เก้าร้อย บาทอะไรประมาณนี้ค่ะ คือฟินมากๆเลยขอบอก ก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามชมนะคะ ค่ะไปก่อนและ บ๊ายบาย